วันนี้เดินทางลงพื้นที่นะครับกับในช่างตอนนี้เราเข้าชะอ้ะอน,นะฮะชะอ้อตามมนแถวยะริงเข้าเส้นสายในไปดูปลาๆๆสองสารอย่างครับยอยอตัตากากป่าส

บาบอนนั่งเล่านะครับคนในพื oh. ้นที่อ๋อเนี่ยกาโซนะครับคานคานนอนกเรี่ะกา่้อเด็ดกนเนี่ยเด็กบุเ็อันเดียออย ยาดออามาเลปากาตุเอเคี่วดูดูติองกิอกันอันนี้ครับดอกนมแมวที่คล้ายตลกมันเนะแล้วก็ไอ้ที่ที่มีที่มีตะขออะไรอย่างเงี้ยก็คือเอาไว้แขวนตะเกียงชวลานะครับให้แสงสว่างก็แสงสว่างได้พอดีกับพื้นที่